ฮัลโหล สวัสดีชาว VTN TV อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาทำการสอนการโหลด Steam และ TF2 Steam ก็คือไอโปรแกรมนี้เลย นี่ที่ผมวงกลมเอาไว้ฮะ ส่วน TF2 คือไอโปรแกรมนี้เลย การโหลด Steam ฮะ การโหลด TF2 อ่ะ ต้องมีโปรแกรมเนี้ย Steam ก่อน Steam ดาวน์โหลดจากไหนฮะ นี่เข้า Google อันนี้เป็นคลิปที่สองที่เป็นการสอนนะฮะ คลิปเก่าๆเห็นมันดูไม่ค่อยดียังไงก็เลยมาสอนอีกรอบพิมพ์ STEAM Steam โอเค กด Enter ไปเลย นี่ Welcome to Steam แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ เพิ่มเข้า Steam เสร็จคุณกดตรงนี้เลย ติดตั้ง Steam กดเข้าไป หลังจากคุณกดติดตั้ง Steam เสร็จใช่ไหม คุณกดตรงนี้ install Steam now ฟรี 1.5 MB ดาวน์โหลดฮะ มันฟรีนะ พอโหลดเสร็จแล้วก็สมัครเลย สมัครคุณก็ใส่อีเมลเข้าไปฮะ ใส่อีเมลเข้าไปเลย นี่ว่าอะไรวะเนี่ย โอเคพอเราโหลด Steam มากันเรียบร้อยแล้วฮะ เราก็ทำการเปิด Steam ขึ้นมา ใส่สมมุติว่าอันนี้คุณเพิ่งสมัครเสร็จใช่ไหม คุณก็ใส่ ID แล้วก็ใส่ password เสร็จแล้วพอมาตรงเนี้ย คุณก็มาตรงที่เขียนว่าที่ตรงเนี้ย เขียนว่า Team Fortress 2 MFORTRESS นี่ตรงนี้คือตรงนี้คือ Fortress 2คุณกดเข้าไปเลย แล้วคุณก็กดตรงนี้ว่าดาวน์โหลดนะ กดเลย กดว่าดาวน์โหลด แล้วคุณก็เลือกว่าจะเซฟไว้ในไดรฟ์ไหน ไฟล์ไหนฮะพอหลังจากพอคุณเลือกเสร็จแล้วนะฮะ คุณก็ลองโหลดสัก2 ชั่วโมง คอมใครไม่ค่อยดีก็สัก4 ชั่วโมงฮะ สมมุติว่าพอคุณโหลดเสร็จแล้วฮะ มันก็จะรอติดตั้งแป๊บ คุณก็รอสักครู่ฮะ สัก2-3 นาทีนั่นแหละ พอโหลดเสร็จคุณก็มาที่คลังแล้วก็เกมทั้งหมด นี่ฮะ ตรงนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็กดเล่นเลย เล่นได้ตามอัธยาศัย แล้วก็ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ